อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ฟังกติกาก่อนนะฟังกติกาก่อนนะน้องพี
กติกามีอยู่ว่า
ว่า
ถ้ากินจานเล็กนี้ของรางวัลคือเจ๊หนุ่มเมียว ส่วนถ้ากินจานนี้ ให้ไอ้หมวยเล็กไปเลย
อ้าวยังไม่ได้ถามหนู
กินจานเล็กกินจานเล็ก
เฮ้ย เขาต้องเชียร์ให้กินจานใหญ่ดิ
กินจานเล็กก่อน
ถามเขา ถามเขานิดนึงเขากินหรือเปล่า
ถามก็อดนะสิเจ๊แก่แล้วกินเจ๊ก่อนเจ๊เอามาจากร้านสีเหลือง ร้านสีเหลืองสอสลารอเรือสระอีนะคะสีเหลืองสะพานควายไซนี้เขาเรียกใจแอนราคาห้าร้อยบาท อยากรู้ว่าทำทำไมใครกินมั่งแล้วพีจะกินไหวไหมตามเจ๊แหวกไปดู
แวกตลาดมาแวววันนี้เจ๊แหวกจะพาพี่ป้าน้าอาไปกินข้าวมันไก่แถวสะพานควายค่ะไม่ใช่ข้าวมันไก่ธรรมดานะคะแต่เป็นข้าวมันไก่ใจแอนซึ่งมีพี่พัดเจ้าของร้านสีเหลืองโภชนาเขาขอท้าทายทุกคนให้มากิน
มาเลยครับผมขอท้าใครหน้าไหนกินข้าวมันไก่ใจแอนนี้หมดทานฟรีเลยครับ ไม่ไหวครับ
โอ้ยสายหน้าสายหัวกันยิกยิกอย่างนี้แล้วจะมีใครกล้ากินล่ะคะ
ผมนี่แหละขอท้ารับรองกินหมดชัวร์
หนุ่มหน้าตี๋คนนี้ชื่อว่านายเลิฟค่ะอาจหารท้ากินแต่ก่อนจะไปช่วยกันเชียร์หนุ่มเลิฟเนี่ยเราไปรู้จักข้าวมันไก่ใจแอนกันก่อนค่ะว่ากว่าจะมาเป็นข้าวมันไก่ใจแอนจานนี้ได้นั้นเขามีที่มา
แต่ก่อนผมก็มีข้าวมันไก่ธรรมดากับพิเศษวันหนึ่งผมก็มาคิดว่าควรจะมีจานใหญ่หน่อยก็เป็นข้าวมันไก่จัมโบ้จัมโบ้ผมขายอยู่หนึ่งร้อยบาทแม่ผมยังว่าใครจะมากินเออตอนแรกๆก็มีคนก็ลูกค้าก็มาลองกินนะลูกค้าประจำเราเนี่ยแหละพอขายไปขายมาคนก็รู้สึกมากินเป็นเป็นเป็นปกติอ่ะกินแบบไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วกินคนเดียวหมดกินคนเดียวหมดเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะมีใหญ่กว่านี้นะก็เลยมีไอเดียว่าเออเราจะทำจานที่ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่าจัมโบ้ก็เลยเป็นข้าวมันไก่ใจแอนเนี่ยครับผม
ข้าวมันไก่ใจแอนจานนี้ราคาห้าร้อยบาทค่ะในหนึ่งจานเนี่ยจะสับไก่ประมาณหนึ่งตัวเนื้องี้นุ่มติดหนังหน่อยๆโปะลงไปบนข้าวมันเม็ดสวยหอมน่ากินมีทั้งเลือดและก็แตงกวาจานนี้ชั่งน้ำหนักไม่รวมจานก็สามกิโลกรัมค่ะเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดกับน้ำซุปชามโตใครจะมากินเป็นหมู่คณะก็ได้ไม่ว่ากันกินหมดภายในหนึ่งชั่วโมงก็กินฟรีจานใจแอนไปเลยงานนี้มีหลายคนมาทานนะคะแต่ดูท่าทางหนุ่มน้อยคนนี้แล้วคงจะไม่รอดเพราะขนาดแค่ยืนให้ตัวตรง <laughs> ยังยืนไม่ค่อยได้เลย
ตอนแรกนึกว่าจะไหวครับ มันสุดท้ายก็ไม่รอด เบื่อไปอีกสามชาติเลยครับ
หนุ่มน้อยคนนี้ขอไม่กินไปอีกสามชาติค่ะคราวนี้ก็มาถึงหนุ่มเลิฟของเราที่วันนี้ขอท้ากินกลางรายการเลยว่าจะทำได้ไหมถึงขนาดอดข้าวตั้งแต่เช้าเลยนะคะพอได้เวลาเที่ยงปุ๊บก็เริ่มสอยเลย ด้วยความที่อดข้าวมาตั้งแต่เช้าจนหิวจัดพอกินเข้าไปจริงๆเนี่ยทำเอาต้องหนักใจค่ะแต่ด้วยวาจาสัตว์ที่ท้าไปแล้วยังไงยังไงก็ต้องสู้สู้
กินสักห้าวัน <laughs> ประมาณสิบจานนะถ้าป้าดูแล้วนะ
ผมว่าไม่น่าหมดแต่จริงๆก็อยากให้กำลังใจน้องเขาอยู่ ถ้าผมแข่งเขาคงไม่หมด
เรื่อยๆน่าจะหมดนะ เพราะเขาแบบไปเรื่อยๆค่ะเขาไม่ได้แบบ ใช่ไหมคะก็น่าจะหมด
กำลังใจ จากใครเนาะ ขอเป็นฐานให้หนุ่มเลิฟได้ไหมเนี่ยดูสิกินไปทำหน้าเมื่อยปากจนหมดเวลาค่ะสุดท้ายขอยอมแพ้บอกมือบ๊ายบายไปอ้วกก่อนไหมเนาะหืมปรากฏว่าหนุ่มเลิฟของเราเนี่ยกินไปได้หนึ่งกิโลกรัมค่ะกินไม่หมดอย่างนี้ก็ต้องจ่ายตังค์เองนะคะน้องเจ๊แหวกไม่เกี่ยวนะอืมและถ้าใครอยากจะมาท้ากินอยากแน่นอยากจุกก็ไปได้ที่ร้านสีเหลืองโภชนาสะพานควายค่ะพี่พัดเขารอเยอะ
ตามมาเด็กๆตามมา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 
มา ตายแล้ว
อ่าทุกคนยืนทำงานนะ
ขอบคุณนะ
เจ๊จะนั่งกิน
วันนี้เอาของกินมาให้พี่เยอะเกินไปจริง
ไก่เขานุ่มมากเลยก็มีน้ำให้อีกห้าแก้ว
ดิ
ๆว้าว
อ๋อฟรีเลยเหรอ
น้ำอัดลมน้ำอัดลมเพื่อที่จะได้กินไปเลอไปเพื่อจะได้เพื่อที่ได้ยัดแน่ได้เออ
ให้มันย่อยย่อย
นี่
เฮ้ยกติกา
อุ้ยดีจังเลย
แต่ถ้า
นี้กติกานี้ยังอยู่อีกกี่วัน
แต่ถ้ามาสั่งได้จานละห้าร้อยเนี่ยสั่งได้
จะให้จะให้บ๊อบบี้มากิน
เจ๊
อ๋อ
เจ๊มีไปเรื่อยๆ
เอ้ย
ถ้ากินหมดไม่ต้องจ่าย
ได้หมวย
สิบสิบคนหุ้นกันไม่เท่าไหร่เองนะถ้ากินหมดได้ไหมล่ะ
เออเออวันนี้เดี๋ยวจะยกให้เลยแต่ไม่ได้ยกให้หมวยนะ
ครับผม
ไอ้หมวยไม่ให้นะให้แต่ข้าว
ยกไปกินกับแดนเซอร์
ให้แต่ข้าวไปกินกับแดนเซอร์ขอบคุณพี่เสดิร์ดค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่พีโอ
ครับผม
สนับส้นุนชุดใหม่ของพีออกแล้วนั่นคือ
ย
ขอโทษที่ลืมมาได้ครับผม ครับผม
ติดตามนะคะน่ารักอืม
แล้วก็ มีบุญมาบอกด้วยนะครับ
บอกบุญอาว่ามา
อะไรคะ
ใช่ครับผมช่วงปลายปีนี้ผมได้มีโอกาส ไปร่วมทอดกฐิน ของพระราชทานนะครับ
ที่ไหนคะ
ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ที่กรุงอัมสเตอร์ดัมนะครับแล้วก็
วัดไทยที่
ใช่ครับเพื่อที่จะเอารายได้ทั้งหมดนะครับไปร่วมสมทบทุนซื้อที่วัดแห่งใหม่
อืม
ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของ ประชาชนชาวไทยที่อยู่ในยุโรปทั้งหมด
แล้วก็คนนับถือพุทธ
ใช่ครับผม
ด้วย
เวลาผมไปทัวร์คอนเสิร์ตผมก็จะมี
อ๋อ
เสื้อตัวละสองร้อย
อืม
เงินทุกบาททุกสตางค์เข้ากฐินหมดเลย
ไม่หักไม่หัก
จ้ะ
ติดตามผลงานพี่พีเนาะแล้ว
พี่เสดิร์ดแฟนเพจ
ครับผม
ก็บุญของพี่พีที่ชวนกันนะคะก็ติดตามกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งอิ่มนะคะ
ใช่
อ้าวเจ๊อิ่มแล้วเหรอ
วันนี้ไหนๆก็ไหนเอออย่าเพิ่งอิ่มสิ
อะไรไม่เห็นกินเลย
อย่าเพิ่งอิ่มช่วงหน้าจะพาไปกินต่อ
กินอีกเหรอ
เพราะว่าที่จะพาไปเนี่ยนะมันเป็นเมืองที่แบบว่าอาหารอร่อยมากเจ๊ค่ะจะเป็นที่ไหนพักสักครู่เดียวค่ะ